ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการออกงบทดลองค่ะ ไปที่เมนู ไปที่ 1 เมนูพิมพ์ค่ะ แล้วไปที่ 8 บัญชีนะคะ ไปที่ 3 พิมพ์งบทดลองค่ะ พิมพ์งบทดลอง แล้วก็ไปที่ 4 นะคะ เราเลือกพิมพ์ทุกรายการค่ะ แล้วก็ตกลงนะคะ รหัสบัญชีใส่ตั้งแต่ 1 ถึงเลขท้ายเลยนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็เลือกเดือนที่เราต้องการนะคะ ก็เลือกเดือนธันวา ปีตามนี้เลยค่ะ โอเค กดโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ